อาการเกิดแห่งความทุกข์โดยสังเขป มิคชาละ รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาอันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ มิคชาละ เสียงทั้งหลายที่ได้ยินด้วยหูอันเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในเสียงนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในเสียงนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ มิคชาละกลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูกอันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในกลิ่นนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในกลิ่นนั้นอยู่นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ มิคชาละ รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นอันเป็นรสที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรสนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรสนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่สัมผัสด้วยผิวกายอันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในโผฏฐัพพะนั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้ มิคชาละ ธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยั่วยวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นไซ เมื่อภิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในธรรมารมณ์นั้นอยู่ นันทิย่อมเกิดขึ้น มิคชาละเรากล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิดังนี้